โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านไร่อุทัยธานี มาโผล่ที่นี่ได้ยังไง ระหว่างการเดินทาง ความจริงที่นี่ไม่ใช่ทางผ่านนะ แต่ว่าคืออยากจะผ่านก็เลยผ่านมาไง ก็คิดว่าเราอาจจะนอนที่นี่นะ บ้านไร่อุทัยธานีหนาวสุดกลางสยาม ไป หาอะไรกินก่อน สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่แก่นมะกรูดนะครับ เล่โหย เล่โหย่วแคมปิ้ง ตอนนี้เราต้องหาสวิตช์เปิดไฟก่อน ก่อนที่จะมืดไปนะ เฮ้ย มานี่ดิ เรามีเพื่อนแค่ผู้เดียวนะครับ เขาบอกว่าสวิตช์เปิดไฟอยู่ด้านหลัง อ่า ป้าย ง่ายๆ น่าจะเจอแล้วนะ เปิดได้หรือเปล่า Let's go เปิดยังวะ เอาลองเปิดไฟนะ ได้แล้ว หมาไปไหนล่ะ อ๋อ ไปอยู่ที่บนเนิน ดีมันไม่เอาไก่เรากิน พูดพูดเถอะ ของกินเรามีน้อยมากเลย เพราะว่า คือที่นี่มันเหมือนยังเปิดไม่เต็มที่นะ ยังเป็นสถานที่ที่เขาไม่ได้เปิดเต็มที่ เพราะว่าปีนี้มีไอ้นี่ไงมีอะไรล่ะ มันก็มีอยู่หลายปีแล้วเนี่ย แต่เขาไม่ทำเองอะ ความจริงเขาก็ขึ้นมาดูอากาศหนาวๆ แล้วก็สวนดอกไม้ด้านบนนะครับ แล้วก็มีสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยขาย แต่ตอนนี้มันจะมืดแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เราไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกเลยนะ ตรงนู้นน่ะ โอเค ที่นี่เล่โหย่วแคมปิ้ง แก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตอนนี้หกโมงเย็นละ พระอาทิตย์ตกทางนั้น แล้วก็มืดลงไปแล้วล่ะ เราคงจะอยู่ที่นี่คืนหนึ่ง มีไฟฟ้าใช้ก็โชคดีไปนะ แล้วก็กางเต็นท์ก็คือ ส่วนตัวมาก เหมาลาน เหมาทุกอย่าง คือไม่มีใครเลย นอกจากเรา คนดูแลก็คือเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะ ถ้าสมมติว่าจะมีคนดูแลประมาณแบบช่วงเสาร์อาทิตย์หรือช่วงเทศกาล แต่ตอนนี้คือมัน มันเลยเทศกาลมาหน่อยละ งั้นตอนนี้ก็มีเราแค่คนเดียว แต่เราไม่ได้ลักลอบเข้ามานะ ไม่ได้ลานกางเต็นท์ร้างนะ เอาของขึ้นมาก่อน คือผมจะขึ้นไปทำไมที่สูงก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็มีที่นะ ข้างบนไอ้นี่ไง ไม้ไผ่ที่เขาทำเอาไว้อะคือมันเปราะนะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน แต่ตรงนี้วิวมันไม่สูงนะ แต่ถามเอาจริงๆข้างบนมันก็ มันก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะ เรามาดูห้องน้ำดีกว่า ว่าห้องน้ำเป็นไงบ้าง ห้องน้ำเป็นแบบนี้ นี่ห้องอาบน้ำ ไม่ใช่ดิ ห้องชักโครก อันนี้ไม่มีที่ดึง แล้วอาบน้ำตรงไหนเนี่ยจะบอกนะว่าถังข้างหน้านี้ อ้าวปิดไม่ได้ อ่ามีมีนี่ อ้าวไม่รู้นะ ไฟไฟปิดไม่ได้ อาบน้ำที่ไหนอะ ตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปกางเต็นท์ก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เราก็หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเราต้อง กางเต็นท์อะไรให้เสร็จแล้วก็ อาจจะขี่รถเล่นสักแป๊บหนึ่งนี่ยังจะขี่รถเล่นอีกเหรอ มันจะมืดแล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน หมามา มากับเพื่อน ไปขึ้นไป ค่ำคืนแห่งนี้ มีหมาเฝ้ารถให้ตัวหนึ่ง ก็ดีเหมือนกันนะ ทั้งลานเราคนเดียว กำลังดูคลิปที่เพิ่ง อัปโหลดลงไปล่าสุด อันนี้เป็น เมืองคอง อี พี ที่เท่าไหร่นะ มันวันที่สามอ่ะ วันที่สามช่วงเช้า ผมจะทำเป็นวันที่สามเอ้ย วันที่แล้วก็ ช่วงเช้ากับ ช่วงบ่ายไปก็คือ afternoon ไปนะ ช่วงบ่ายถึงดึก ช่วงเช้านี่ก็คือไปถึง กลางวัน ก็จะวนสลับไปอย่างเงี้ย สัญญาณโทรศัพท์เริ่มขาดหายไปตอนนี้ ต้มแซ่บที่เหลืออยู่ เราเพิ่งรู้ตัวนะครับว่า เราไม่ได้เอาช้อนมาด้วย โอ้ยตายแล้วเจ้า เดี๋ยวลองชิมกันนะ ลองชิมอะไรกันจะหมดอยู่แล้ว เส้นมาม่าลงไป ตอนนี้คือเงียบมากเลย ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ผมต้องเปิดเพลงจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่วางอยู่ตรงนั้น ให้เราไม่เงียบเหงาจนมากเกินไปนะ ว่าผมอยู่คนเดียวแล้วลานกางเต็นท์ก็ไม่มีใครนอกจากผมแล้วก็หมาอีกสามตัว แต่มันมัวมัวแป๊บดีขึ้นบรรยากาศที่เงียบเหงา สัญญาณอินเทอร์เน็ตแทบไม่มี ฉันมาทำอะไรที่นี่แปลกตรงที่ว่า ตรงนั้นไม่มีบ้านคนอยู่ ทำไมมีเสียงเพลงลอยมา หรือจะข้ามเขามากันนะหมาหอน เสียงทีวีที่ไหนก็ไม่รู้